โอ้ย โอ้ โอ้ หมดแล้ว เลือดจะหมดหมดแล้วครับ เย้ ชนะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ อย่าอะไรอีกอะ พี่ทำอะไรกัน ใช่ไหม เย้ ชนะ โอ้ย โอ้ ในที่สุด ในที่สุดครับ ในที่สุดก็ชนะครับ เลือดตาแทบกระเด็น